สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ ส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ทางผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้เราจะพาชมรถสวยๆสักหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวเจ้าของเดิมเป็นตำรวจนะฮะคันนี้สภาพรถแกค่อนข้างรักษารถดีมากนะฮะบอกได้เลยว่าดีมากนะครับสภาพรถตัวนี้ก็จะได้เป็น Isuzu D-Max ปี 2547 นะฮะเป็นตัวสุดท้ายก่อนที่จะเป็นเครื่อง common rail นะฮะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีเป็นเครื่อง Direct Injection นะครับเป็น SLX สภาพรถก็จะมีชุดแต่ง Accessory นะครับในเรื่องของบันไดข้างกันชนหน้า แล้วก็ roll bar ด้านหลังนะครับ สภาพรถเป็นอย่างไรมาชมกันนะครับ สีสันรถเดิมบางมากนะฮะเดิมบางพวกนี้เป็น Accessory นะครับก็คือของแต่งนะครับประดับยนต์ ส่วนคิ้วก็จะมีความซีดนะฮะคือมันซีดนะฮะเพราะว่าพวกนี้ก็คือชิ้นที่ประดับยนต์ตกแต่งมาเพิ่มเติมนะครับล้อยางนะครับผมยางก็จะเป็นยางดันลอปปี 2019 แต่ก็ยังใช้งานได้ยางยังนิ่มนะฮะการขับขี่ยังนิ่มยางยังดีแก้มยางยังสวยอยู่นะครับ แล้วก็จะมีบันไดข้างที่ใส่มาก็ลงตัวดีนะครับกับตัวในส่วนกันชนแล้วก็ roll bar นะครับ ฝั่งประตูนะฮะก็จะมีริ้วรอยการเสียบกุญแจต่างๆนิดๆหน่อยๆนะครับก็มี ชุดแต่ง รอบข้างนะครับชายล่างนะครับ พาดูภายในนะครับภายในก็จะเป็นกระจกไฟฟ้ากำมะหยี่นะครับตรงมือชุด control ไฟฟ้าก็จะมีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมแบบละเอียดนะครับ คันนี้รถสวยๆท่านใดได้ไปก็คือใช้งานยาวๆนะครับเบาะไม่มีชำรุดไม่มีฉีกขาดนะฮะจะมีซีดเป็นธรรมดาแต่ไม่สกปรกนะฮะคันเป็นรถตำรวจนะฮะคันนี้ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหนังแต่ก็จะมีชำรุดตามอีซูซุนะฮะอีซูซุตัวนี้นะครับถึงเราจะรักษาดีแค่ไหนหนังตัวนี้มันจะค่อนข้างหมดสภาพเปื่อยไวนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังเป็นหนังยังสมบูรณ์แบบอยู่ก็คือยังไม่ฉีกขาดแต่จะมีรอยสัมผัสนะฮะตรงผิวตรงนี้นะครับ บางคนบางที่เขามีที่บิวนะฮะมันก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับแล้วก็หัวเกียร์ก็จะเป็นหนังเหมือนกันนะฮะจะมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆเครื่องเล่นนะฮะก็จะมีเครื่องเล่นด้วยเครื่องเสียงดังดีนะฮะคันนี้ก็ค่อนข้างใสๆเลยมี ชุด power amp ก็มีนะครับก็คือเอามาขับในเรื่องของเสียงกลางปรับ control มีมิติเสียงขึ้นนะครับให้มี เบสขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ส่วนไมล์เลขคันนี้ก็อยู่ที่ 190,000นะฮะไมล์ 190,000นะครับผมนะฮะแล้วก็ ในส่วนของ เบาะแคปนะฮะ ก็ยังสมบูรณ์แบบดีอยู่นะครับ สภาพก็คือการดูแลรักษาดีมากนะฮะถือว่าดีมากเลยหลังโครงหลังคาสะอาดสะอ้าน ถุงนะฮะบังแดดยังอยู่ครบอันนี้เป็นถุงเดิมนะครับไม่ใช่ถุงใหม่นะครับดูการเข้าต่างๆนะครับไม่ใช่ว่าเรามาสวมใหม่นะฮะอันนี้มันมากับรถนะครับ นะฮะ นะครับสภาพรถดีมากท่านใดได้ไปก็คือคุ้มนะครับส่วนความเดิมนะฮะ รถคันนี้เดิมมากนะฮะน็อตไม่ขยับนะครับ เม็ดอาร์คชัดเจนทุกเม็ดนะครับไม่มีความแน่นอนนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาดูเล่มเอกสารนะครับเล่มเอกสารอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวเราจะวนไปนะครับ นะครับ เดี๋ยว มาดูฝั่งด้านนี้กันบ้างนะครับ รถก็จะมีริ้วรอยนะครับนิดๆหน่อยๆในส่วนของ คิ้วล้อนะครับต่างๆนะครับพวกนี้ก็จะมีขีดนิดหน่อยนะครับผัดปัดก็จะจางอันนี้ผมจะไม่ได้เก็บงานให้ผมจะมีเพียงแค่ในเรื่องของเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้ส่วนงานสีถ้าลูกค้าอยากจะให้เก็บให้ก็คิดอยู่ที่ชิ้นละ 3,000 แต่จริงๆรถคันนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บงานก็ได้นะครับไม่ได้ขี้เหร่เลยสวยอยู่นะครับต้องมาดูตัวจริงนะฮะลูกค้านะครับ นะครับก็จะมีนะครับริ้วรอยสะเก็ดหินต่างๆนิดๆหน่อยๆนะครับนี่นะครับ นี่ก็เป็นอ c เซสซอรี่แต่ก็มีรอยเบียดหน่อยนะครับ แต่ไม่โดนเข้าสีรถนะฮะก็คือตรงนี้นะครับดีที่ลูกค้าใส่มานะครับกันชนท้ายก็ยังเป็นกันชนเดิมอยู่นะครับแต่จะมีริ้วรอยและเกอร์ซีดหน่อยนะครับ นะฮะฝั่งนี้ก็จะมีแตกหน่อยก็คือ กันชนพวกนี้มันจะเป็นชุดโครงเหล็กด้านในแล้วก็เป็นพลาสติกด้านนอกนะครับมันจะค่อนข้างเปราะหน่อยนะครับแต่จริงๆมันก็จะมีเป็นกันชนที่สแตนเลสนะครับทรงเดิมของเขาก็มีอยู่แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากจะได้ชุดเดิมก็เอาไปทำสีเอานะครับสวยๆเหมือนกัน ฝาท้ายก็จะมีริ้วรอยนิดเล็กน้อยนะครับ เล็กริ้วรอยการใช้งานต่างๆนะฮะนี่นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.5 นะครับ DI Turbo นะครับก็คือเป็น Direct Injection สตาร์ทติดง่ายไม่ต้องมีชุดเผาหัวนะครับเม็ดอาร์คท้ายเดิมๆนะฮะหมุดเดิม นะครับเดิมๆหมดเลย นะครับ แม็กนี่ครับลอนกระบะสวยๆ นะสวยมากลอนกระบะรถไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักแน่นอนก็คือ พี่ตำรวจแกก็น่าจะใช้งานทั่วไปธรรมดาวิ่งไป ทำงานที่ โรงพักนะฮะก็ประมาณนั้นแหละนะครับ ไม่น่าจะใช้งานหนักมากนะฮะเพราะว่าดูจากริ้วรอยกระบะแม็กเลเนอร์ไม่มีริ้วรอยนะครับไม่มีริ้วรอยบรรทุกหรือว่าใส่สิ่งของที่ หนักนะครับผมนะฮะ นะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับช่วงล่างสวยๆเลยนะฮะ ยางอะไหล่ก็คือแทบไม่ได้ลงพื้นนะครับเห็นไหมครับเส้นสียังอยู่นะครับนี่คือเป็นยางเดิมของเขานะครับอีซูจริงๆจะเป็นลายนี้นะครับถ้ามากับรถนะครับ นะครับมาดูฝั่งนี้กันบ้าง มีริ้วรอยทั่วไปนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้ปัดหายอยู่เดี๋ยวผมขัดสีให้นะครับก็จะมีริ้วรอยการใช้งานพวกนี้ก็จะจางหน่อยนะครับ ยางก็เป็นดันหลบเหมือนกันเจ็ดทรงเจ็ดซีดีไม่ผุไม่ดามนะครับเจ็ดซีดีแน่นอนนะครับ นะฮะนี่ครับช่วงล่างเจ็ดทรงเจ็ดซีดีนะครับผม ให้ดู แล้วฝั่งนี้นะครับ อันชิ้นนี้สวยนะพวกนี้ส่วนมากรถคันนี้ก็จะเป็นสีเดิมอยู่นะครับผมเดิมเกือบทั้งคันนะครับ ฝั่งนี้เป็นกระจกไฟฟ้ามีเซ็นทรัลล็อกสองข้างนะครับสำหรับอีซู นะครับน็อตแก้มก็ไม่มีถอนไม่ขยับนะฮะคอนโซลสวยไม่มีเจาะไม่มีติดข้อไม่มีเจาะ โทษทีนะฮะ ไม่มีเจาะติดเกจต่างๆนะฮะแต่จะมีในเรื่องของการติดกาวสองหน้าเพื่อยึดติดตัวผ้าคลุมคอนโซลนะครับไม่ให้คอนโซลแตกร้าวนะครับผม มาดูในเรื่องของเล่มเอกสารนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับลูกค้าจดทะเบียนที่มหาสารคามนะครับ ปีที่จดทะเบียนนะครับก็คือ2547เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับเป็นสิทธิ์ตำรวจโทนะครับแต่เราอาจจะไม่บอกชื่อนะครับเพราะว่า มันจะติดลิขสิทธิ์ของสิทธิส่วนบุคคลนะครับ ตอนแรกแกซื้อสดนะฮะไม่ได้จัดผ่านไฟแนนซ์นะครับซื้อสดเลยหลังจากนั้นก็มาจัดผ่านธนชาตินะฮะเมื่อปี56ก็ความจำเป็นของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับก็น่าจะได้ใช้เงินนะครับแล้วก็รับโอนกลับคืนมาเมื่อปี65นะครับเป็นรถมือเดียวก็คือไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะฮะ ภาษีนะครับก็อยู่ที่900 บาทนะครับ หน้า18ไม่มีชำรุดสูญหายก็คือ นะครับแจ้งใช้ภูมิลำเนาก็คือตอนจดทะเบียนนะครับแล้วก็โอนกรรมสิทธิ์เปลี่ยนไปเข้าธนาคารเพื่อจะได้เงินนะครับแล้วก็โอนกลับคืนมาหาตัวเองนะครับมีแค่นี้นะครับ มีแค่นี้ก็จะมีสีอยู่นะครับสียังเหลือ สีเดิมนะฮะสีเดิมก็คือสีเดิมสมัยก่อนช่วงนั้นนะฮะ ก็จะมีแม่สีสีมาให้เพื่อ ซ่อมแซมริ้วรอยนะครับอย่างเช่นแต้มอะไรต่างๆนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นอีซูโตโยต้าก็มีนะแต่ว่า book service พวกนี้ก็คือไม่น่าเหลือนะครับบางคนก็เอาลงไม่เอาขึ้นก็มีนะครับแล้วก็ความเดิมนะครับเม็ดอาร์คเห็นไหมฮะ ไม่มีความแน่นอนนะครับ เดิมๆนะครับถ้ามีตำหนิอะไรต่างๆผมจะพยายามแจ้งลูกค้าให้หมดทุกอย่างนะครับตามที่ผมเห็นนะฮะจะแจ้งรายงานทุกอย่างเลย นะฮะ มาดูฝั่งด้านนี้นะครับ ภาษีนะครับพฤษภา66นะครับยังไม่ขาดนะครับผมนะฮะคิ้วก็มีคิ้วพวกนี้จะซีดหน่อยนะครับพวกนี้ก็จะมีซีดๆหน่อยนะฝั่งนี้นะครับ นะฮะ แล้วก็กันชนหน้าริ้วรอยเล็กน้อยนะครับผมจะขายตามสภาพนะครับคันนี้อาจจะไม่ได้เก็บงานให้ นะฮะนี่นะครับแต่ถ้าลูกค้าประสงค์ที่อยากจะเก็บงานผมก็คิดอยู่ที่ชิ้นละ 3,000 บาทนะครับ มาดูมาลองขับแล้วก็มาคุยกันได้นะครับ ไปดูในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวผมจะพาสตาร์ทนะฮะแล้วก็จะพาลองขับมาดูห้องเครื่องคันนี้สวยมากนะครับ ห้องเครื่องคันนี้สวยๆนะครับ นะครับ นี่นะครับค้ำไม่ถึงนะครับใช้มือเดียว เดี๋ยวขอค้ำตรงนี้แล้วกันนะครับ นะมันค้ำไม่ได้มันยกไม่ได้เพราะใช้ถ่ายคนเดียวนะฮะมาดูในห้องเครื่องนะครับ น็อตแก้มไม่แกะไม่ถอดนะครับสุมซอกพวกนี้คือเดิมหมดเลยนะครับคานหน้านะครับเดิมๆไม่เคยโปรยสีหม้อน้ำเดิมนะฮะของอีซูซุเห็นไหมครับนี่อีซูซุนะครับ นะครับเพจเดิมสติกเกอร์เพจยังอยู่อันนี้ถือว่าเดิมมากนะจริงๆก็ นะครับมันจะชอบหลุดอยู่แล้วนะฮะแต่คันนี้ก็ยังถือว่ารักษารถได้ดีนะฮะถึงจะเหลือสติกเกอร์ตัวนี้ได้หมุดดำหมุดเดิมเลขนะฮะชัดเจน เนี่ยพวกนี้คือแก้มไม่เคยถอดนะครับสุมซอกพวกนี้เดิมๆหมดไม่ถอดไม่แกะไม่ชนนะฮะไม่เปลี่ยนนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะเป็น 2,500 เทอร์โบนะครับเป็นเครื่อง direct ตัวนี้จะไม่มีหัวเผานะฮะอีซูซุส่วนมากจะไม่ค่อยมีหัวเผานะครับแต่ common rail ผมไม่มั่นใจน่าจะมีนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นการฉีด direct เครื่องยนต์จะมีเสียงดังกว่าเขาหน่อยแต่นะครับติดง่ายสตาร์ทติดง่ายดูแลรักษาง่ายนะครับ นะฮะตัวนี้จะเป็นเทอร์โบนะครับไม่มีอินเตอร์นะฮะอีซูซุตัวนี้จะไม่มีอินเตอร์ นะครับกันความร้อนยังสมบูรณ์แบบอยู่จะมีนี่หน่อยก็คือตรงนี้มันปิดนะครับ นะฮะ ฝากระโปรงพวกนี้เดิมหมดนะฮะสติกเกอร์ยังอยู่นะครับเม็ดอาร์คเดิมไม่มีแตะไม่มีไลท์นะให้ดูหัวน็อตนะครับ ไม่แกะไม่ถอดไม่ได้พ่นใหม่นะครับเป็นหัวน็อตเดิมฝากระโปรงไม่เคยถอดไม่เคยรื้อแน่นอน นะฮะ นี่ครับเดิมๆคันนี้นะครับตามที่ดูก็ น่าจะแค่เพียงแค่กันชนนะฮะหรือว่าอาจจะไม่ได้เก็บด้วยซ้ำนะครับกันชนเพราะว่า ดูจากกันชนไม่มีสีรองพื้นนะครับไม่มีสีรองพื้น นะครับไม่มีสีรองพื้นไม่มีโป๊นะฮะน่าจะเป็นเดิมกับทั้งคันก็ไม่รู้ว่าลูกค้านะครับ รักษารถได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดนะฮะ ชิ้นนี้ก็จะมีลักยิ้มอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ซีดตรงหูกระจกเป็นธรรมดานะครับ เพราะว่าพลาสติกนะฮะเวลานานๆไปมันจะการยึดเกาะมันไม่ดีเท่าตัวรถนะครับ นะฮะจะมีซีดตรงนี้ แล้วก็คิ้วตรงนี้นะครับลืมบอกไปคิ้วเดิมมันหลุดนะครับคิ้วเดิมมันจะใหญ่มากก็คือใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับอันนี้ลูกค้าน่าจะเอาอีกอันนึงมาใส่นะครับมันเล็กนะฮะก็จะเห็นริ้วรอยเคยแกะ กาวสองหน้าออกนะครับประมาณนี้นะครับ รายละเอียดจะประมาณนี้เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวจะพาลองขับ นะครับ คันนี้ต้องเป็นคนที่ชอบความเดิมจริงๆนะครับถึงจะสามารถซื้อได้นะครับหรือว่า ถึงจะเห็นคุณค่าของรถคันนี้นะครับ นี่ครับเครื่องยนต์เดินเรียบๆนะฮะเดินนิ่งๆเดินนิ่งมากนะครับ ดูกำลังอัดเครื่องยนต์นะครับ ไม่มีไอนะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบมากนะฮะไม่สั่นไม่คลอนนะฮะ พวกนี้ก็จะเป็นนี่ครับ เดิมๆนี่ก็เป็นปีที่ผลิตต่างๆนะฮะ2304นะฮะ ถือว่าเดิม mark ต่างๆยังอยู่ นะครับ mark เดิมยังอยู่ครบนะฮะนี่ครับ mark นะถือว่าเครื่องยนต์คันนี้ ลูกค้าดูแลได้ดีมากนะครับ ดูเรื่องความร้อนนะครับร้อนแล้วแน่นอนนะครับผมวิ่งมาไกลอยู่นะครับ นะครับ น้ำยาไม่ขาดนะครับ ลูกค้าดูแลดีมากนะฮะจริงๆก็ น้อยจริงๆที่จะเจอรถสภาพนี้นะครับ เวลาซื้อผมก็จะซื้อแรงหน่อยนะครับ นะซื้อค่อนข้างแรงมากนะครับเพราะว่ารถนะครับมันเป็นยานพาหนะที่มีการใช้งานนะครับ จะให้มันอยู่ในตู้หรือไม่ผ่านน้ำผ่านฝนผ่านอุบัติเหตุนั้นก็คือยากนะครับเพราะถ้าเป็นรถแบบนี้ที่ ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนสีเดิมนะฮะถือว่าเราต้องซื้อราคาที่ นะฮะสูงกว่ารถปกติ เวลาเอาไปใช้งานรถพวกนี้ก็จะใช้งานได้ยาวกว่านะฮะใช้งานได้ดีกว่าปัญหาน้อยกว่านะครับแล้วก็ได้รถสวยๆชมอีกนานๆใช้งานได้นานๆนะครับส่วนท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะครับ ผมเปิดราคาอยู่ที่ 209,000 บาทนะครับ 209,000 บาทเป็นราคาเงินสดนะฮะ 209,000 บาทสนใจ ต่อรองกันมาได้นะครับติดต่อสอบถามกันมาได้ต่อรองได้นะครับส่วน สิ่งที่จะได้ก็คือเปลี่ยนในเรื่องของน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้นะครับแล้วก็จัดส่งให้ฟรี100 กิโลเมตร แต่ถ้าลูกค้าอยากจะให้เก็บงานสีก็เพิ่มอยู่ที่ชิ้นละ 3,000 บาทนะครับนะมาลองขับได้ช่วงล่างดีแน่นอนการันตีแอร์เย็นฉ่ำนะฮะ กระจกไฟฟ้านะครับใช้งานได้หมดนะครับ ใช้งานได้หมดแน่นอนนะครับ อันนี้เข้านะครับออกนะครับปรับกระจกมองข้างนะครับเอาลงนะครับฝั่งทางด้านซ้ายนะครับกระจกมองข้างนะครับเข้า นะครับออกนะครับบน ล่าง นะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับ central lock นะฮะ central lock อันนี้ต้องปิดประตูก่อนนะครับ นะ มันดังอยู่นะฮะอันนี้ต้องขออภัยจริงมันใช้เดี๋ยวเช็คให้นะครับเดี๋ยวเช็คให้นะฮะ ว่ามันเกิดที่ตัวอะไรนะฮะมันดังต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่นะครับ อ่ะไม่น่ายากนะฮะเพราะว่าพวกนี้มันก็ เป็นแค่ central lock แต่ว่าเวลาเราจะล็อกรถจริงๆนะครับอยู่ด้านนอก เราก็ใช้กุญแจล็อกอยู่แล้วนะครับมันก็ central lock ก็ทำงานล็อกทั้ง2ประตูเครื่องเสียงพวกนี้ใช้งานได้หมดนะฮะแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้เปิดให้ฟังเพราะว่าอาจจะติดในเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับ มีปีด้วยนะครับมีปีก็ประมาณ4แบนนะครับ มีปีมี power นะครับ อยากจะเปิดให้ฟังนะฮะถ้ามันมีเพลง ที่ ไม่ติดลิขสิทธิ์นะฮะ แอร์เย็นฉ่ำนะฮะแอร์พวกนี้ก็ พัดลมแรงด้วยนะครับ ไม่ต้องเปิดเยอะนะครับน้ำยารถเก่านะครับไม่ควรที่จะเปิดน้ำยาค่อนข้างเยอะเกินไปถ้าเยอะเกินไปคอมทำงานหนักไม่ตัดโดยเฉพาะอากาศร้อนๆนะครับมันจะทำให้คอมมันน็อกได้นะครับหรือระบบอาจจะ เกิดการแรงดันสูงรั่วได้นะครับ เดี๋ยวพาลองขับนะครับสนใจคันนี้ 29,000 บาทนะครับ 29,000 บาทสนใจโทรมาที่เบอร์ 098 นะครับ 274 4279 เบอร์ 098 274 4279 ID Line 0944754441 นะครับส่วนท่านใดอยากที่จะดูรถตัวจริงคันนี้นะครับท่านสามารถมาได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ นะฮะ รถคันนี้หารถสวยๆนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับแบบนี้นะครับรถประมาณนี้ปีหนึ่งผมได้ไม่เกินคัน2คันนะครับถือว่าหายาก ยิ่งหนึ่งนะฮะก็คือเป็นรถมือเดียวนะฮะเป็นรถข้าราชการมือเดียวก็คือท่านเป็นตำรวจนะครับแล้วก็ รถคันนี้ได้เดิมทุกชิ้นนะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับเครื่องยนต์ไม่เคยรื้อไม่เคยทำนะฮะ รถพวกนี้ก็จะค่อนข้างลูกค้าจะ ดูแลค่อนข้างดีมากนะฮะภายในไม่ทรุดโทรมนะครับเบาะไม่ฉีกขาดด้วยก็คือลูกค้าดูแลในเรื่องของทั้งภายในภายนอก นะครับถึงจะได้สภาพนี้เพราะรถมันอายุมันก็ค่อนข้างนานนะครับแสดงว่าลูกค้าก็ต้องจอดไม่ตากแดดมากเกินไปนะครับ รักษาความสะอาดค่อนข้างดีมากนะฮะถึงจะได้สภาพนี้ใส่ใจในเรื่องรายละเอียดของช่วงล่างของเครื่องนะฮะรถพวกนี้นะฮะถ้าเราจะเอาใช้แบบสบายใจวิ่งทางไกลจริงๆนะฮะสำหรับท่านที่วิ่งทางไกลจริงๆนะฮะ พวกระบบท่อน้ำนะครับเราควรเช็คอย่างเช่นนะฮะท่อน้ำ หม้อน้ำท่อน้ำบนท่อน้ำล่างท่อน้ำข้างท่อน้ำต่างๆนะฮะเพราะว่าพวกนี้มันเป็น ท่อน้ำมันมีโอกาสที่จะผ่านมา 20 ปีอาจจะมีจุด หมดสภาพแตกร้าวได้นะครับซึ่งเมื่อมันมีการแตกร้าว พอระบบน้ำมันขาดนะฮะมันจะทำให้เครื่องยนต์พังเสียหายได้นะครับแต่ถ้าเราวิ่งไม่ไกลไม่ได้วิ่งอัดความเร็วแรงเกินไปนะฮะใช้ทั่วไปก็ยังใช้งานได้อีกนานนะครับ แต่ถ้าเราจะเอาแบบใช้ระยะยาวนะครับไม่ต้องมากังวลเรื่องจะน้ำรั่วน้ำแตกน้ำดันต่างๆนะครับก็ เปลี่ยนได้เปลี่ยนนะครับพวกหม้อพวกท่อน้ำต่างๆท่อน้ำก็จะเป็นท่อน้ำบนนะฮะท่อน้ำล่างท่อน้ำข้างเครื่องท่อน้ำเลี้ยงเทอร์โบอะไรพวกนี้แหละนะครับ ประมาณนี้นะครับของเหลวผมเปลี่ยนให้นะครับ3อย่างก็คือน้ำมันเครื่องไส้กรองน้ำมันเกียร์แล้วก็เฟืองท้ายจะส่งให้ฟรี100กิโลเมตรนะครับ การจัดส่งก็จะมีมัดจำ 10,000 ส่วนที่เหลือจ่ายที่หน้าบ้านท่านนะครับ แล้วก็นะครับ เราจะไม่ได้รับนัดข้ามวันนะครับ แล้วก็ก่อนลูกค้าที่จะเดินทางนะครับ รบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาว่ารถคันนี้มีติดจองหรือจบไปหรือยังนะครับ เราไม่โกหกลูกค้านะครับนะฮะไม่ต้องเป็นต้องว่า ขายแล้วถึงมาลงอะไรประมาณนี้ไม่ใช่นะครับเขาก็ ลงขายแหละนะครับ ลูกค้าจองมาก็เดี๋ยวไปดูได้นะครับ สอบถามได้เพราะรถทุกคัน เราขายนะครับ นะเราขายใน YouTube อย่างเดียวเป็นหลักนะครับ ก็จะ เพื่อให้ลูกค้าได้ดูว่าสภาพรถมันเป็นอย่างไรนะครับ สภาพรายละเอียดต่างๆนะฮะสำหรับท่านใดที่ดูรถไม่เป็นนะฮะ ก็สามารถดูตามเราได้นะครับ ละเอียด ถามว่าละเอียด 100% ก็ไม่อาจถึง100นะฮะเพราะว่าถ้าจะ100จริงๆ มันต้องนอนดูด้านล่างอะไรต่างๆนึงตะเข็บ นู่นนี่นั่นนะฮะมันก็คงยากอยู่นะครับสำหรับท่านใดที่อาจจะไม่คุ้นชินนะฮะแต่ว่าถ้าลูกค้านะครับ นะฮะซื้อรถไปขายนะครับ ดูเราผมว่าท่านไปซื้อรถได้แน่นอนนะครับ นะฮะ ส่วนพวกวัดรอบต่างๆ ใช้งานได้หมดนะครับ วัดรอบเครื่องนะครับ ความเร็ว ความร้อนนะครับ แล้วก็ เกจวัดน้ำมันต่างๆ ก็คือใช้งานได้หมดนะฮะ เดี๋ยวเราพาลองขับนะครับ รอนิดนึงใกล้ถึงแล้วครับ ใกล้ถึงถนนใหญ่แล้วนะครับผม นะครับ จริงๆ พวกอีซูนะครับ ถึงจะมีไอนิดๆหน่อยๆ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าพวกนี้ เครื่องยนต์มันยังใช้งานได้อีกนาน บางคันผมเห็นได้ไอนะฮะจากการวัดหรือต่างๆนะครับ ยังใช้ได้เป็นอีก 5 ปี 10 ปีนะฮะขึ้นอยู่กับการดูแลเรานะครับ มันจะรถแต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน ยิ่งเป็นรถปัจจุบันนี้นะครับ ซื้อออกมานะฮะ การวัดไอตั้งแต่ที่แรกนะครับมันก็แล้วแต่ระบบเครื่องยนต์นะครับ มันเป็นตัวชี้วัดเลยไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราออกถนนใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวพาลองขับ ขอปรับเบาะนิดนึงนะครับ เบาะอยู่ไกลเกิน <laughs> ขาสั้นไปหน่อย นะครับ นี่ก็สับเกียร์2นะครับ รถไม่อื่นนะฮะ วิ่งถือว่าดีอยู่นะสำหรับไดเรกตัวนี้ นะครับ ผมว่าไม่ได้ขี้เหร่มากมายนะครับ ก็ถ้าจะไปเที่ยวคอมมาเร็วก็คงไม่สู้คอมมาเร็วนะครับ คอมมาเร็วอัตราเร่งจะดีกว่านี้ นะครับ แรงม้ามันเยอะกว่านะครับ สนใจคันนี้ 29,000 บาทนะครับ สนใจคันนี้ 29,000 บาท โทรที่เบอร์ 098 นะครับ 2744279 ID Line 0944754441 นะครับ อยากดูรถตัวจริงโทรสอบถามก่อน มีติดนัดติดจองหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ